ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาตัดใบเตย วันนี้เราจะไปขายเตยกันนะจ๊ะ นี่ กองอยู่ท้ายรถนู่นอีกกองนึง เดี๋ยวเราจะมามัดเป็นกำใหญ่ๆ แล้วก็ไปส่งกันเนาะ ไม่รู้ได้กี่บาทเท่านั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้น
มีใครสนใจไหม ถามด้วย มีใครสนใจไหม
สนใจสั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้ แต่ว่าต้องรอรอบหลายเดือนต่อไป
ถ้าใครสนใจก็คือสั่งได้เราไปแปรรูปอะไรก็ได้นะ แต่ตอนนี้เรามีแปรรูปชาใบเตย เราคุยก่อน ทำไมไม่รับสาย อันนี้ก็ไม่ได้ไปขายของ
เตยสวยๆนะจ๊ะ เตยสวยๆ นี่ เห็นไหม เราไม่รู้ราคานะ ว่าวันนี้เท่าไหร่ แต่ว่า ต้องตัดไปขายแล้ว เพราะว่ามันเยอะแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ อืมมัดกำละครึ่งโลครึ่งโลนะ เขาว่ามาแล้วก็ มัดไว้ แล้วเดี๋ยวเราไป กำใหญ่ๆกำอันใหญ่ๆ ห้าโลสิบโลแล้วก็เอาไปส่งเนาะ โอเค สรุปค่าเตยนะจ๊ะ สี่ร้อยบาท ค่าเตย สี่สิบโลโลละสิบบาทนะจ๊ะ ไอ้สี่สิบบาทนี่คือค่า มะเขือพวง โลครึ่ง ขายส่งอะเนาะ นี่เห็นไหมได้มาแล้ว ผัก พืชผักรอบบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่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 ตัดเหี้ยนเลยเดี๋ยวให้ดู โน่น ตัดเหี้ยนเลยโอเค เดี๋ยววันหลังขายอะไรแล้วจะมา ทำคลิปให้ดูใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ